ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องตาดำซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวเล็กของผม ตัวเล็กใจใหญ่นะครับ SANY นะครับ SY55C นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 5,780 กิโลนะครับ ความจุบุ้งกีนะครับ 0.21 นะครับ 0.21 นะครับ ก็ไม่เล็กนะ สำหรับ รถขุด 5 ตันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ดูซานเนี่ย มันขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ใช้เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ มันก็จะเละๆหน่อยนะรถผม <laughs> พอดียังไม่ได้ล้างเลย เครื่องยนต์จะเป็น 4JG1 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ เครื่องยนต์ Isuzu เห็นกันไหม นี่นะครับ เครื่องยนต์ Isuzu ตัวนี้ผมต่อปลายเลสมาละ <laughs> ปลายท่อเลส นะครับ ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา ดูพัดลมก็ หลายใบอยู่นะ พัดลมก็ดูดค่อนข้างแรงแหละครับ ไอ ระบบระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ มี หม้อน้ำแล้วก็ oil cooler นะครับ ตัวนี้หม้อน้ำตัวนี้จะเป็น oil cooler นะครับ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ นี่ก็จะเป็นแผงแอร์นะครับ ระบบแอร์บอกได้เลยว่าหนาวมากๆนะครับ หนาวถึงหนาวมากๆเลยแหละ เปิดเบอร์หนึ่งเนี่ยแทบจะไข้จับเลยทีเดียวนะครับ ก็ มันก็ น่าใช้อยู่นะ ผม เอามา ขุด ลูกรังนะครับ มาขุดลูกรังขึ้น6ล้อนี่ ใส่ ลูกรังเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะไปเทละ แต่ก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะไล่รายละเอียดให้ฟังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4JG1 นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 48.24 แรงม้านะครับ ที่รอบเครื่อง 2,100 รอบนะครับ แรงบิด 175 นิวตันเมตรนะครับ ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันขนาด 78 ลิตรนะครับ ถังน้ำมันขนาด 78 ลิตร ก็ ค่อนข้าง จุได้มากพอสมควรนะครับ ถังหนึ่งทำงานได้อยู่ประมาณ 2 วันครึ่งนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก เป็น ปั๊มเลดลอตนะครับเลดลอต A10V071DFLR นะครับ ก็ค่อนข้างแรงแหละ ก็ไม่ต้องเร่งเครื่องก็ฉีก control ได้สบายอะครับ control วาล์วเป็นเลดลอตเหมือนกันนะครับ ตัวมอเตอร์สวิงนาชินกับตัวเดินก็ นาชินเหมือนกันครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะตั้งแต่ออกรถมายังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้โดนแชมพูยังไม่ได้อาบน้ำเลยสักครั้งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่วาง สัมภาระ ดูขนาดบุ้งกีครับบุ้งกีเป็นบุ้งกีเจาะหินโดยเฉพาะนะครับ เป็นบุ้งกี ยังไงล่ะไม่กว้างแต่ยาวนะครับ หลังมีการเสริมแข็งมาแล้วเรียบร้อย นะครับ เสริมแข็งไว้สำหรับงานหินโดยเฉพาะนะครับ รถผมถอดลายแยกออกช่วงอาร์มนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ไปโดนกิ่งไม้นะครับ ไอ้พวกสายลายแยกผมถอดถึงช่วงนี้พอนะครับ ถอดแล้วก็เอาตัวแจ็คขึ้นไปอุดไว้นะครับ เพราะว่า มัน บ้านผมมันก็มีแต่ป่าเนาะ ไอ้นี่เป็นนาตัวเองนี่แหละ ว่าจะทำเป็น นาต่ำนะครับขุดทำนาต่ำ ก็ขุดลูกรังไปขาย นะครับ มีสปอตไลท์ติดรถมามีอยู่ เท่าไหร่1 2แล้วก็อยู่ตรงข้างบูมฝั่งนั้นนะครับ กรองอากาศ ระบบกรองอากาศก็ มีไอหัวเห็ดตัวนี้ นะครับ หัวเห็ดข้างในจะเป็นใบพัดนะมันจะทำให้อากาศหมุน ทำให้ฝุ่นเกาะตัว เป็นเกลียวนะครับมันจะได้ไม่ค่อยอุดตันนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ สนใจรถขุด บอกได้เลยตัวนี้น่าใช้มากเลยครับ ประหยัด น้ำมัน นะครับ น้ำมัน500ตักได้ประมาณ50เที่ยวเลยนะครับ นี่ ก็จะไปดูภายใน ไหม ภายในนะครับนี่ภายใน Control นะครับ ก็คล้ายๆรถใหญ่แหละ แต่มันจะมีไอ้เจ้านี่นะ มันจะมีใบดันนะครับ มี control ใบดันนะครับ นี่มีหน้าจอ อยากดูหน้าจอไหม รถผมตอนนี้มันขึ้นโชว์อะไรบ้าง น้ำมันมีอยู่ <laughs> นิดนึง นี่ความร้อนปกติตอนทำงานมันจะขึ้นประมาณนี้ นะครับ ไอ้นี่ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดจะมี โหมด S แล้วก็โหมด G โหมด B นะครับ ตอนนี้ auto คันเร่งนะครับนี่ตอนนี้จะเป็น auto คันเร่ง นี่เราเปิด auto คันเร่ง เวลาเราไม่ขยับ control รถมันจะเบาเครื่องเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตายกระเต่านะครับ ตอนนี้เป็นคู่มือ ต้องใช้รหัส นะครับผม ย้อนกลับนะครับ คันเร่ง เร่งได้ถึง เลข 11 นะครับ มี Wi-Fi GPS ติดรถ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ control เบาๆนิดนึง แต่ก็ไม่เกินนะครับ แต่อยู่ประมาณ 78 เดซิเบล ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มี ตรงนี้จะเป็นกุญแจคันเร่งนะครับ แล้วก็เปิดไฟปัดน้ำฝนแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ ตอนนี้จะเป็น control ใบมีดนะครับ ก็ ใช้งานง่ายนะครับ ในรถอุปกรณ์ safety ก็จะมีค้อนทุบกระจกนะครับ แล้วก็ถังดับเพลิงให้ติดรถไว้แล้วนะครับ นี่ก็ฝั่งซ้ายคนขับก็จะเป็นระบบแอร์แล้วก็มีวิทยุนะ วิทยุก็ บลูทูธอะไรไม่ได้หรอก <laughs> ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่ ก็มีแอร์นะครับแอร์แล้วก็ฮีเตอร์ด้วยฮีเตอร์ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ safety control นะครับ มันก็ เป็นรถ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แรงประหยัดนะครับ เพราะว่าเครื่องเขาใหญ่นะ เครื่องเขาเป็น4สูบนะครับ เป็นเครื่อง 48 แรงม้า แล้วก็เป็นเครื่องอีซูนะครับ หัวเก๋ง ก็ ผมว่ากว้างกว่าไอ้คูโบต้านะครับ มันก็พอดี มีพี่เขาก็ใช้คูโบต้าอยู่นะครับ ก็ขุดลองกำลังใส่กันละ ตัวเดินก็ เร่งเครื่องแค่เลขหนึ่งไม่ต้องเร่งเครื่องเลยก็ฉีกได้ละตัวเดินค่อนข้างแรงนะครับ ใบดันดัน6ล้อได้สบายความแรงในตัวเดินก็6ล้อติดลมดันสบายนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งตัวเนาะ นี่ก็จะเป็นรูปทั้งตัว สวยงาม นะครับ เขามีชื่อแล้วนะคันนี้ ชื่อน้องทานตะวันนะ เขาชื่อทานตะวันนะเพราะว่าเขามาถึงบ้าน ตอนประมาณ6 โมงเช้านะพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย ชื่อน้องทานตะวันนะน้องเล็ก น้องเล็กในบ้านเลยนะเนี่ย นี่ก็จะเป็น6ล้อฮิโน่ ซีรีส์500จดจี๊ดจัดจ้านในย่านนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลูกรังไปส่งละ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากจะดันให้ถึง1,000 ซับเร็วๆช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม